สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการลบไฮไลท์สตอรี่บน Facebook กันนะคะอ่าขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Facebook เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของ Facebook เราใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ ในส่วนของหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานะคะ ถ้าเพื่อนๆได้มีการสร้างไฮไลท์สตอรี่ไว้เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้มาเลือกว่าเราต้องการที่จะลบตัวไฮไลท์สตอรี่ตัวไหนก็ให้เราคลิกตัวนั้นไปเลยนะคะ อ่ะปุ้ยจะลบตัวนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นมา เราจะสังเกตเห็นจุดสามจุดตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เรามาคลิกตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มาเลือกที่แก้ไขคอลเลกชันแนะนำตรงนี้ค่ะ ในส่วนนี้เราจะเห็นแค่หน้าบันทึกให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปนะคะ อาจจะเห็นตรงที่เป็นรูปถังขยะ ลบคอลเลกชันแนะนำตรงนี้ให้คลิกตรงนี้เลยค่ะ ระบบก็จะถามต้องการลบคอลเลกชันแนะนำหรือไม่ คอลเลกชันเหล่านี้จะถูกลบออกจากรายการแนะนำก็ให้เรามาเลือกที่ตกลงนะคะ ตรงนี้ ระบบเขาก็จะลบไฮไลท์สตอรี่ของเราตัวเมื่อกี้ออกไปแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะสำหรับใครที่ต้องการลบไฮไลท์สตอรี่บน Facebook อะค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ